สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะป้ากิ๊กมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ จะคล้ายๆกับเราทำหมักเศษผักผลไม้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรการทำปุ๋ยหมักชนิดแห้ง ของก็เหมือนกันค่ะ แต่ละวันนะคะ เราก็เก็บเศษอาหารไว้ เช้าจนเย็น พอเย็นมาเราก็มาหมัก ทีนี้ลักษณะการหมักนะคะ เราจะต้องเตรียมของแห้งคือมีดินกับขี้วัวนะคะ หรือว่าใครมีกากกาแฟหรือมีเปลือกไข่ของแห้งนะคะ ก็ผสมลงไปด้วย เราจะทำเป็นสองส่วน อันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปเตรียมของแห้งกันไว้ก่อน ของแห้งจะต้องเก็บไว้ใส่กล่องไว้ แล้วก็แบ่งมาคลุกกับเศษอาหารทุกวันทุกวันค่ะ ซึ่งเป็นการง่ายมากเหมือนกัน อันนี้ข้อดีของเขาก็คือ เวลาเราทำปุ๋ยหมักใช้ไม่หมด เก็บนานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่เหมือนกับน้ำหมักชีวภาพนะคะ ดีเหมือนกันใช้ด่วนใช้เร็ว แต่ว่าถ้าเกินสามเดือนไป ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ จะเป็นกรด เอาไปเป็นยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวค่ะ เอามารดผัก เดี๋ยวก็จะเหี่ยวจะเฉาตาย แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นปุ๋ยแห้งเก็บได้นานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของแห้งกันก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเตรียมของแห้ง อันนี้เตรียมเก็บไว้ได้นานนะคะ จะใช้ก็แบ่งมาใช้ทีละนิด ป้ากิ๊กใช้เป็นดินถุงค่ะ ดินถุงเขามีเปลือกมีกากกาแฟผสมมาด้วย แล้วแต่ชนิดของดินเนาะ ใครมีอันไหนก็ใช้อันนั้นอ่ะ มันเลือกไม่ได้ค่ะเวลาไปซื้อดิน ใช้ดินกับขี้วัวอย่างละหนึ่งส่วนค่ะ ใครมีของแห้งมีกากกาแฟหรือว่ามีเปลือกไข่ ก็เอาใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ เปลือกไข่ป้ากิ๊กเก็บไว้เยอะ ใส่ลงไปเลยตัวนี้คือของแห้งทั้งนั้นนะคะ ไม่ให้เปียกนะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เสร็จแล้ว กลับไปพลิกไปพลิกมาเข้ากันดีแล้วก็เก็บ เก็บไว้เลยค่ะ ดินส่วนนี้นะคะ เราจะใช้วันละนิดวันละหน่อย เก็บใส่ถุง ใส่กระสอบ ใส่ลังอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นถังที่มีฝาปิดก็ได้ เปิดใช้ง่ายดี ถังใหญ่ๆนะคะ พี่ก็จะใส่กระสอบนี่ไว้มั่ง แล้วก็เอาใส่ลังมั่ง ทำอย่างนี้ไว้สะดวกค่ะ ทำทีเดียวเลย ต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากละ พอมีเศษอาหารเราก็แบ่งมาคลุก เดี๋ยวจะพาไปคลุกให้ดูกันแล้วกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะตามมาเก็บเอากันแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เราจะใส่ในนี้ไป ส่วนหนึ่งไปแบ่งทำนะคะ ได้ดินแห้งไว้ละ เขาเรียกว่าส่วน ส่วนผสมแห้งนะคะ ส่วนผสมแห้งเพื่อที่จะไปทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารของเรา อ่ะโอเค เราไปกันเลยค่ะ อันนี้คือเศษอาหารที่เราเหลือกินนะคะ แต่ละวัน เย็นมาเราก็รวบรวมมาเลยค่ะ ที่จริงป้ากิ๊กก็เอาทิ้งหมด เศษข้าวเศษอะไรก็ไม่ได้เก็บไว้ พอคิดจะมาทำก็เย็นละ ก็เลยได้ของน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หมักอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยค่ะ เราได้มาอย่างนี้แล้ว เศษอาหารที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ อย่างเปลือกแตงโม ชิ้นใหญ่ๆ เราก็เอาไปสับก่อนกันแล้วกัน สับให้เป็นชิ้นเล็กสักหน่อยนึงนะคะ อันนี้หัวหัวปลาปลาทูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาส่วนผสมแห้งใส่เข้าไป ใส่มากใส่น้อย อันนี้ไม่ต้องถามนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวกะเอาก็แล้วกันค่ะ เขาจะไปช่วยกันย่อยสลายอยู่ในกล่องในลังโฟมของเรา หรือว่าในถังที่มีฝาปิดนะคะ เราใส่แล้วก็กะกะเอาว่าใส่มากใส่น้อยแค่ไหน ให้ดูว่าเป็นดินก็แล้วกัน เรามีเศษอาหารเยอะ เราก็ไม่ต้องใส่ดินเยอะหรอก เราจะได้หมักได้ปริมาณเยอะๆนะคะ เป็นการลดขยะในบ้านในครัวของเรา ไม่ต้องใส่ถุงดำเป็นสี่ห้าถุง แต่ละอาทิตย์ลดลงไปได้เยอะเลยนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ให้เป็นปุ๋ย เนี่ยเก็บได้นาน ทีนี้ก็ใส่กากน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีกากน้ำตาลก็อาจจะเป็นน้ำตาลทราย สักกำมือนึงก็ได้ต่อปริมาณแต่ละวันนะคะ กำเอา ประมาณสักห้าสิบกรัมครึ่งครึ่งขีดอย่างเงี้ยต่อครั้ง อันนี้เป็นกากน้ำตาลที่ทำไว้ทางที่ดีนะคะ ทำกากน้ำตาลไว้ใช้เลย ในคลิปของป้ากิ๊กก็บอกไว้แล้วนะ จะใส่ทีละครึ่งแก้ว แต่ละครั้งนะคะ กากน้ำตาลก็ซื้อน้ำตาลมาสักครึ่งกิโลค่ะ ห้าร้อยกรัมน้ำห้า ห้าลิตร หรือว่าห้ากิโล ใกล้เคียงกันนะคะ ลิตรหนึ่งก็น้อยกว่ากิโลหน่อยนึง เอาแต่สะดวกก็แล้วกัน ไม่ใช่ทำขนมเค้กเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยราดลงไปแล้วก็คลุกให้แค่พอหมาดๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นน้ำตาลทรายก็ต้องใช้น้ำธรรมดาช่วย อย่างอันนี้มันแห้งเกินไปเราก็เอาน้ำธรรมดาช่วยแต่อย่าให้แฉะนะคะ เอาแค่ชื้นๆ ใช้มือเลย มีถุงมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัว การทำเกษตรไม่ต้องกลัวเลอะเทอะนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็คือชื้นๆแล้วล่ะ เราเห็นว่าเขาชื้นอย่างเงี้ย ก็โอเคละกำไม่ติดกันเราเพราะว่าเศษอาหารเขาเยอะ ป้ากิ๊กจะไม่ใส่ดินเยอะ จะใส่เศษอาหารให้เยอะหน่อยเพราะว่า เราจะได้ดินไว้ใช้เยอะๆหน่อยเนาะ ของบูดของเน่าของเสียไม่เอานะคะ เอาเศษอาหารแต่ละวันห้ามค้างคืนค่ะ ค้างคืนเป็นของบูดของเน่าไม่เอา เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ แต่ละวัน ถ้าใครกลัวมือไม้เลอะก็หาอะไรคลุกๆอย่างนี้ก็พอนะคะ คลุกเอาก็ได้ ไม่ต้องใช้มือ ถ้ากลัวมือเลอะ คลุกอย่างนี้ก็โอเคแล้วแต่ละวันนะคะ เย็นมาก็เอามาหากระมังใบเล็กมาสักใบแล้วก็คลุกอย่างป้ากิ๊กทำอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ เทใส่นี่เลยค่ะ หากล่องมาไม่มีกล่องก็ลังพลาสติก ที่มีฝา หรือว่า ถังนะคะ ถังกลม ถังพลาสติก ถังหูหิ้ว ถังอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ ขอให้มีฝาปิด แล้วเราก็ ปิดไว้เลยค่ะ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันมีเศษอาหารก็มาทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ พอเต็มแล้ว เริ่มนับวันเลยค่ะ นับไปยี่สิบวันนะคะ ยี่สิบวันหรือว่าสามสัปดาห์ค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เติมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคนค่ะ พอครบ ยี่สิบวันหรือว่าสามสัปดาห์เราก็มาดู แล้วก็มาคุยคุยดูนะคะ แหย่ดู เพราะว่าใส่เกือบเต็มนั่นแหละ ถ้าถ้าข้างในไม่มีความร้อนอะไรสักอย่าง คือเขาจุลินทรีย์ก็ หยุดละ หยุดย่อยสลายละ ทำงานจนครบเรียบร้อย เราก็นำมาใช้ได้นะคะ ไม่มีความร้อนแล้ว นะ ถ้าสมมุติว่ายังมีความร้อนอยู่ อย่าเพิ่งนำมาใช้นะคะ ผักจะเน่าจะเปื่อยจะตาย อันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยาก แต่ว่าตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ จะไม่มี น้ำตาลจะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์เขาจุลินทรีย์จะไม่มีอาหารกินค่ะ จุลินทรีย์ก็มีอยู่ในพืชผัก เศษผักเศษอาหารของเราที่เราเอามานั่นแหละค่ะ แล้วก็ขี้วัวอีกตัวหนึ่งก็มีนะคะ มีจุลินทรีย์ด้วย แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำตาลกินเป็นอาหารเขา เขาก็จะไม่ออกลูกออกเต้าไม่ขยายไม่แพร่พันธุ์ ให้มาช่วยกันย่อยสลายของที่เราหมักมันก็จะไม่เปื่อยนะคะ จะเกิดการเน่าไปเลยค่ะ แต่ถ้าเขามาช่วยกันย่อยสลายมันจะไม่เน่านะคะ เปื่อยแบบเป็นปุ๋ยธรรมดา เราก็จะได้ปุ๋ยหมักชั้นหนึ่งชั้นเยี่ยมเลยค่ะ มาไว้ใช้ ทีนี้มาดูวิธีใช้กันนะคะ เราจะ วิธีใช้ของเราก็คือต้องผสม นำมาผสมจะใช้เลยทีเดียวไม่ได้ค่ะ เป็นปุ๋ยแล้ว ส่วนการนำมาใช้นะคะ ถ้าเป็นแล้ว ให้นำมาผสมดินถุงของเราครึ่งต่อครึ่งค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไปปลูกผักปลูกอะไรได้เลยนะคะ ปลูกเป็นกระถางหรือว่าจะเอาไปเทลงแปลงก็ได้นะคะ เทลงดินก็ได้ หรือว่าปลูกไปแล้ว ผักโตแล้วก็เอาไปโรยนะคะ โรยเป็นปุ๋ย ใส่ตามช่องระหว่างผักได้เลยค่ะ ไม่อันตรายนะคะ แต่ปลูกนี่ขอให้ผสมครึ่งต่อครึ่งกับดินถุงก็แล้วกันค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นหนึ่ง ต่อไปเราก็จะมีปุ๋ยหมักไว้ใช้เองโดยไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อปุ๋ยหมักจากที่ไหนละ อันนี้คือปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยม สาเหตุที่ป้ากิ๊กเนี่ยอยากให้ทำอย่างนี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพ เราทำแล้วเราใช้ไม่ทันใช่ไหมคะ มันเยอะ อย่างพักหลังป้ากิ๊กหมักไว้เป็นถังๆเนี่ย ป้ากิ๊กก็หยุดหมักเพราะว่าใช้ไม่ทัน ช่วงนี้ปลูกผักไม่เยอะหน้าฝน พอใช้ไม่ทันเราก็กลายไปเป็นขยะ ก็ทิ้งถังขยะไป เป็นการเพิ่มขยะ เพราะฉะนั้นนำมาเป็นปุ๋ยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องทิ้ง เราจะได้มีปุ๋ยไว้ใช้เยอะๆ ยิ่งหมักเยอะเท่าไหร่ เก็บไว้ได้นานๆนะคะ อย่าตากแดดนะ เก็บไว้ในร่มค่ะ หมักไว้ในร่ม พอเป็นแล้วก็เก็บขึ้นมาใส่ถุงปุ๋ยไว้ค่ะ ตักออกมาจากลังแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยมัดไว้ เอาไว้ใช้ตลอดไปค่ะ หมักไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้มีปุ๋ยหมักใช้โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อปุ๋ยละ ไม่ทำน้ำหมักชีวภาพก็ได้ถ้ามีตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้ามีก็ใช้ร่วมกันได้ ก็รดห่างๆเว้นระยะออกไป เพราะตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีละ จากเศษอาหารเหมือนกันค่ะ จะได้ไม่ต้องทิ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ